พุธนะฮะทางด้านน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างเนี่ยได้มาจัดแถลงข่าวเปิดตัวผู้สนับสนุนไปแล้วนะครับ วันนี้ในการเปิดสนามในบ้านที่แบทเทนชิพสเตเดียมครั้งแรกนัดแรกครับมีอีกนะครับ9บริษัท 9 ห้างร้านด้วยกันครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับพลเรือเอกนาวินธนาเนศครับ ประธานสโมสรฟุตบอลกองเรือรบครับเป็นผู้รับมอบป้ายสนับสนุนครับ ครับพร้อมแล้วครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุรนันท์วิชัยครับตำแหน่งผู้จัดการทั่วไป บริษัทไดกิ้นอินดัสทรีประเทศไทยจำกัดครับขออนุญาตเรียนเชิญครับขอเสียงตบมือให้ไดกิ้นครับ อยู่คู่กับกองเรือรบมาหลายฤดูกาลด้วยกันครับ ไม่เคยทิ้งไปไหนเลยนะครับ ไดกินอินดัสทรี ประเทศไทยจำกัดครับ ครับเสื้อสโมสรที่มีตาไดกินสวยๆครับขออนุญาตเป็นตัวแทนรับมอบจากท่านประธานสโมสรครับ
ประมาณนี้ได้ป่ะครับ
พลเรือเอกนาวินธนเนศครับ
ยัง
ครับมอบเสื้อที่มีนะครับสัญลักษณ์ของไดกินอยู่ที่หน้าอกนะครับโอ้โหเป็นปีที่เรียกว่าปีที่
มันใกล้ไปไหมพี่
4 ปีที่ 5 แล้วนะครับสำหรับไดกินนะครับที่สนับสนุนกองเรือรบนะครับ ต่อไปครับเรียนเชิญคุณสุรพันธ์กล่อมแก้วครับกรรมการผู้จัดการบริษัท I am Construction and Supply จำกัดครับเรียนเชิญครับภาวรายจำกัดครับ
หน้าตก อ๋อพี่โบมาเองเหรอ ที่บริษัทไหนเนี่ย I am
ครับต่อไปเชิญประภาคารครับโดยคุณทศพลพลรครครับ อันดับต่อไปเลยนะครับ หลังจากรับมอบเสื้อนะครับสโมสรจากท่านประธานสโมสรแล้วเรียนเชิญประภาคารเลยครับ โดยคุณทศพลพลละครครับเรียนเชิญครับ
อันนี้ไม่ใช่เหรอ อืม ใช่พี่โบอะ
ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญคุณสุพิสิทธิ์วิสรุตธรรมรงกุลนะครับสวรรค์เล็กโฮเทลสัตหีบครับ เรียนเชิญครับ ขอขอบคุณมากเลยครับสวรรค์เล็กโฮเทลสัตหีบขอเสียงตบมือดังๆด้วยนะครับ สวรรค์เล็กโฮเทลสัตหีบก็เป็นผู้สนับสนุนที่อยู่ในพื้นที่ของเราครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญเลยฮะ ครับและลำดับต่อไปก็เป็นสปอนเซอร์ในพื้นที่ของเราครับขาดไม่ได้เลยนะครับ เจ้าประจำครับลำดับต่อไป เรียนเชิญครับ คุณสัมพันธ์ไหมสีขาวครับหรือร้านไหมสปอร์ตกม.10 สัตหีบครับเรียนเชิญครับ อ๋อส่งลูกชายมานะฮะ นะครับเรียนเชิญครับ อันนี้เจ้าของร้านตัวจริงนะครับ ครับลำดับต่อไปครับคุณการมาราโรจน์ครับบริษัทอู่ตะเภาอินเตอร์เนชั่นแนลเอวิเอชั่นจำกัดครับ เอาตบมือหน่อย ขอบคุณครับการศึกลึกล้ำปานใดถ้าขาดปัจจัยไร้ฤทธิ์นะฮะ แหมต้องมีครับผู้สนับสนุนขาดไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งสำคัญเลยที่ เรียกว่าภาคเอกชนเห็นความสำคัญของสโมสรของเรานะครับกองเรือรบสโมสรที่ให้โอกาสกับเยาวชนในพื้นที่นะครับและข้าราชการนะครับทหารนะครับได้มีเวทีแสดงความสามารถนะครับสำหรับผู้เล่นต่างชาตินั้นเป็นนโยบายถัดไปถ้ามีความจำเป็นถึงต้องใช้ลำดับแรกต้องเยาวชนในพื้นที่ก่อนครับ ต่อไปครับบริษัทเลสเวย์ออโต้เซอร์วิสจำกัดครับนาวาโทพลพัฒน์อินทชัยครับโอ้โห นึกว่าใครครับท่านต้นกฎนี่เองนะไปแอบเปลี่ยนชื่อมาตอนไหนครับเนี่ย อ๋อตัวแทนนะครับโอ้โหขอบคุณมากครับบริษัทเลสเวย์ออโต้เซอร์วิสจำกัดนี่ก็อยู่ตรงข้างๆปั๊มแก๊สใช่ไหมฮะ นะครับดูแลเรื่องรถยนต์นะฮะยางต่างๆนะครับช่วงล่างนี่มือหนึ่งเลยเบอร์ต้นๆของสัตหีบเลยฮะเลสเวย์ออโต้เซอร์วิสจำกัดครับ
เอาให้ปลา
เอาว่าเก็บภาพเลย
เก็บแล้วพี่ก็ไปถึงแล้วถ่ายนี่ถ่าย
ไม่เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บหันกล้องเลย
โดม
เออ
ลำดับต่อไปครับ MT Sport ครับคุณสรยุทธ์ขออภัยครับคุณสรวุฒินะครับสุทธิทางกูลครับเรียนเชิญครับ MT Sport ครับขอเสียงตบมือด้วยนะครับ MT Sport นะครับอย่างที่กล่าวไปครับเรา การศึกเราจะลึกล้ำปานใดถ้าเราขาดปัจจัยรับรองไร้ฤทธิ์แน่ๆนะฮะวันนี้คือส่วนเติมเต็มที่เข้ามาเสริมกำลังให้กองเรือรบโลดแล่นอยู่ในลีกเมืองไทยได้อย่างสง่างามและต่อเนื่องและเป็นทีมลำดับตำนานของประเทศไทยครับ นี่แหละครับทีมที่ให้โอกาสเยาวชนในพื้นที่ส่งเสริมเยาวชนในพื้นที่นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆโดยเฉพาะผู้เล่นจากประเทศไทยนักเตะของไทยต้องได้รับโอกาสครับนะฮะ กองเรือรบนี่ก็ให้โอกาสเยาวชนจนติดทีมชาติไทยสร้างชื่อเสียงกับประเทศมาแล้วล่าสุดก็ยศกรบูรพานะครับติดทีมชาติชุดเอเชียนเกมไปเรียบร้อยแล้วครับยิงประตูต่อเนื่องด้วยนะฮะก็ได้รับโอกาสจากกองเรือรบนี่แหละครับ และลำดับต่อไปครับก็เขินๆนิดนึงฮะไม่ค่อยอยากประกาศเท่าไหร่ครับห้างทองพญาบางเสร่ครับเดี๋ยวผมไปรับเองนะฮะ เอาตบมือหน่อยครับ ครับน่าจะตกหล่นสักนิดหนึ่งมี power line ด้วยใช่ไหมครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ สักครู่เดียวนะครับขออภัยนะครับ บริษัท power line นะครับเมื่อกี้ประภาคารรับมอบไปแค่เจ้าเดียวนะฮะบริษัทเดียวเชิญครับบริษัท power line จำกัดครับคุณสุรพันธ์กล่อมแก้วครับเรียนเชิญอีกสักรอบหนึ่งครับ แหมท่านนี้อ๋อพี่โบ้ของเรานี่เองนะครับไม่มีปัญหาครับพี่โบ้2รอบเลยนะครับพี่โบ้นี่ก็สนับสนุนตลอด 2-3 ฤดูกาลหลังนี่พี่โบ้เต็มที่มากเลยนะครับเรียกว่าเป็นนะครับผู้สนับสนุนที่นะครับทำให้ กองเรือรบนั้นเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายแล้วก็พร้อมสู้ศึกนะครับในลีกเมืองไทยนะครับ พี่โบแกชอบนะกีฬาฟุตบอลนะครับใครจัดฟุตบอลส่งเสริมเยาวชนต่างๆก็บอกแกได้นะฮะถ้าแกมี เรียกว่าศักยภาพที่เพียบพร้อมนี่เต็มที่ครับเชิญทุกท่านเลยครับทุกบริษัทนะครับเรียนเชิญถ่ายรูปกับท่านประธานสโมสรกองเรือรบครับขอบคุณทุกบริษัทนะครับห้างร้านภาคเอกชนมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติกับสโมสรฟุตบอลกองเรือรบและก็อยู่เคียงข้างกับเรานะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญพลเรือตรีธำรงสุพันธงนะครับท่านผู้บัญชาการกองเรือฟริเกตที่1กองเรือยุทธการในฐานะท่านที่ท่านเป็นประธานอนุกรรมการกีฬาฟุตบอลกองเรือยุทธการและท่านเป็นรองประธานสโมสรฟุตบอลกองเรือรบด้วยครับเรียนเชิญครับขอเสียงตบมือต้อนรับพลเรือตรีธำรงสุพันธงครับผู้บังคับบัญชาที่อยู่เบื้องหลังและให้การสนับสนุนสโมสรฟุตบอลของเราครับ ครับขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านครับขอขอบคุณท่านประธานสโมสรครับขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการกองเรือฟริเกตที่1กองเรือยุทธการครับและที่สำคัญครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับผู้สนับสนุนทุกท่านอีกครั้งครับ ครับต่อไปก็คงจะได้ชมฟุตบอลในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับตอนนี้ก็ยังเสมอกัน0-0ครับสำหรับกองเรือรบกับปลวกแดงยูไนเต็ดขออนุญาตส่งหน้าที่ให้กับอาโฆษกสนามครับ
ตามกล้องแล้ว
เดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกัน45 นาทีครับในโซนภาคตะวันออกนะครับ3คู่นะครับ3คู่ รอบ3 โมงครึ่ง